ประทับใจยังไงมั่ง
เออยางออกดีค่ะ เปลือกนิ่ม
เปลือกนิ่ม
อืม น้ำหยักน้ำหนักเพิ่ม
น้ำหนักเพิ่มนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่เจ๊ยังไม่เคยใช้ปุ๋ยโอทูของเราเจ๊เคยได้ยางกี่ร้อยโลคะ
อืม ประมาณสามร้อยกว่าโล
สามร้อยกว่าโล พอหลังใช้ปุ๋ยโอทูล่ะคะ
เพิ่มมาประมาณเกือบห้าร้อยโลอ่ะห้าร้อยกว่า แล้วแต่บางบางบางครั้ง
โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลยเพิ่มขึ้นมาเป็นห้าร้อยโลนะคะโอ้เจ๊มีประทับใจยังไงมั่งสำหรับปุ๋ยโอทูของเรา
ใช่ ค่ะ อืม ดีค่ะ แล้วก็ใช้ทั้งปุ๋ย ใช้ทั้ง
ปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยน้ำด้วยค่ะ
อ่าปุ๋ยน้ำ
เราทำ ปุ๋ยน้ำทำให้เปลือกนิ่ม
เปลือกนิ่ม ลาดำลาชมพูรักษาได้สุดยอดนะคะ
ค่ะ มัน นะ ค่ะ
เปลือกยางนิ่มนะคะ
ค่ะ
เวลากรีดแล้วเปลือกยางนิ่มนะคะยางข้นเลยนะคะเนาะโอ้โห
ค่ะ ค่ะใช่
โอ
น้ำยางข้นค่ะ
้
น้ำยางข้น
โปโปโปนี้โปนี้พันห้าเลยนะน่ะโลครึ่งเลยนะน่ะ
โปนี้กี่โล โอ้ โห
อันเนี้ยถึงนะห้าหกหกโลได้มั้งเนี่ย
โอ
โอ้โห
้
โลอะ
หกกิโล
โปนี้หกโลเลยล่ะคะ
หกกิโลหกมีด
โอ้โห
อืม ค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยก็ลองเปิดใจดูนะคะ
อืม
อืม ใช้ดีค่ะ ลองเปิดใจดูแล้วกันค่ะเพราะว่าใช้มานาน
อืม ปุ๋ยลดต้นทุน ค่ะ
ปุ๋ยลดต้นทุนด้วยแล้วเราใช้มาปีนี้ปีที่สาม
ก็ โอเค
ราคาก็ไม่ไม่แพงจนเกินไปค่ะ
เลย ค่ะไม่ราคาไม่แพงนะคะ
ใช่จับต้องได้
ปุ๋ยเคมี ค่ะ
ค่ะ
ปุ๋ยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ
คุณอืม ค่ะ
เราขอขอบคุณเจ๊มากนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ